สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่เดี๋ยวเอ่อคอนเซปต์ของหนังที่มะเดี่ยวกำกับนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องของความ ฝัน เป็นเรื่องอ่าค่อนข้างจะจินตนาการ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเพลงมีความฝันมีความรักอะไรอยู่ในนั้นเนี่ยฮะเป็นหนังสวยๆฮะหนังน่ารักน่ารักดูแล้วแบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอันนี้ครับ
ทราบมาว่าแบบว่าอ่า อยากกำกับเรื่องนี้เป็นเรื่องหวานก่อนที่จะไปกำกับสี่
ครับ อ่าใช่ เพราะว่าจริงๆจะทำสิบสี่ก่อน แต่ว่าพอดีโปรเจกต์นี้เข้ามาแล้วก็เลยโอเคร่วมร่วมคือได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคนก็น่าสนุกดีแล้วก็เลย มาทำเรื่องนี้ แล้ว เอ่อทำหนังรักมาแบบหนึ่งแล้วอยากทำแบบอีกแบบหนึ่งอะแบบที่ดูง่ายๆ แล้วก็ดูไปยิ้มไปอะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่านี่คือต่างจากรักแห่งสยามไปเลย
ก็ต่างค่อนข้างจะต่างจากรักแห่งสยามนะครับ
เอ่อที่เป็นสี่ตอนเนี่ยมีจุดแต่ละตอนเนี่ยมีจุดเชื่อมโยง อะไรกันยังไงหรือเปล่า
เออยังยังบอกไม่ได้ตอนนี้ พี่ๆเขาบอกไปยัง <laughs> ยังใช่ไหม
ก็แอบมาถามมาเดียว
ยังบอกไม่ได้ฮะตอนนี้ยังเป็นอะไรที่เก็บงำไว้อยู่
อันนี้คือเอ่อทำมาเนี่ยเพื่อน้องออกัสเรื่องนี้เลยหรือเปล่า
ฮะก็ช่วงนี้ทำงานด้วยกันบ่อยอยู่แล้วมีทั้งอัลบั้มมีทั้งหลาย ๆ อย่าง พอดีจะทำหนังก็เลยก็ทำด้วยกันเลย จะได้แบบว่าทุกอย่างจะได้ connect กันอยู่อย่างเดียวอะไรเงี้ยสบายใจฮะครับ
อันนี้หนังนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับน้องเด็กผู้ชายดนตรีวงหนึ่งมีนางเอกด้วยหรือเปล่าคะเรื่องนี้เพราะเห็นนางเอกเป็น
ครับ มีนางเอกมีพระเอกครับ
แล้ว
ก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
อยู่แถวนั้น
อยู่แถวนั้นนั่นแหละ มีนางเอกนางเอกอยู่แล้วน่ารักครับเป็นเด็กๆครับ
ค่ะนอกจากน้องออกัสแล้วมีใครที่เป็นตัวชูโรงตรงนี้อีกด้วย
ก็มีน้องน้องใหม่สองคนนะครับ แล้วก็มีพี่จัดพี่จัด เล่นเป็นไอดอล สนุกสนุก ครับ
อ่าน้องๆน้องๆแต่ละคนเนี่ยต้องมารับบท
ครับ
ที่แตกต่างจากเรื่องเดิมเลยแต่ละคนมี character อะไรยังไงที่
ก็มี character ที่ ที่คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิด ได้ดูแล้วจะคงเซอร์ไพรส์กันแหละ เพราะมันแบบที่ไม่คิดว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้
เหมือนกับวางให้น้องๆทุกคนมี
มีฮะ มีแล้วเป็นที่จดจำแน่นอน
เป็นที่จดจำ
อะไรของมัน <laughs> ฮะก็ดีครับก็ได้ได้เห็นอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ แน่นอน
มีเอ่อมีจุดยากจุดง่ายอะไรสำหรับเรื่องนี้หรือเปล่าคะด้วยความที่เป็นทั้งเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องสี่ตอนด้วยกัน
ครับ เออ คือ เนื้อเรื่องมันไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า ยากตรงตอนคิดแล้วก็ตอนดีไซน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น เพราะมันเป็นหนังที่ค่อนข้างขายความขาย visual ขายการการมองภาพอะแล้วก็ นักแสดงต้องฝึกฝึกซ้อมเยอะ มี musical ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้เวลาซ้อม คือทุกทำงานกันทุกอาทิตย์เพื่อพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันก็คือต้องทุ่มเทฮะนักแสดงทุกคนที่เล่นเรื่องนี้ต้องต้องใช้เวลาฝึก
เป็นหนังที่ทำมาช่วงที่เอ่อออกัสกำลังทำอัลบั้มด้วย อันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่าง
ใช่จริงๆทำอัลบั้มมาก่อนแล้วโปรเจกต์ตามมาอะไรเงี้ยก็เลยโอเคมามารวมกันครับ
location ที่ถ่ายเนี่ยเป็นที่ไหน
ในกรุงเทพครับในกรุงเทพทั้งหมดเลยครับ
เออแล้วอย่างน้องพีชเนี่ยที่บอกว่าหลายๆสื่อมักจะแซวกันว่าเป็นนักแสดงคู่บุญที่มาเล่น
ฮะ อ๋อ ก็แล้วแต่จะพูดกันไปแต่ว่าก็คือ คือ เราทำงานด้วยกันมานานแล้วแล้วเรารู้สึกเออมันมันเข้าขากันดีแล้วก็ยังมีรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราถ้าร่วมทำด้วยกันแล้วมันจะพัฒนากันต่อไปได้อีกจะมีคือเราทำด้วยกันเพื่อให้มันเกิดงานอะไรบางอย่างขึ้นมารู้สึกว่าตรงนี้เรา happy ที่จะทำฮะแล้ววันนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันไปครับผม
ค่ะ ก็อยากให้มะเดี่ยวฝากถึงแฟนๆที่รอชมหนังเรื่องนี้เชื่อว่าเยอะมากแน่นอน
ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็เดี๋ยวได้ดูแล้วก็ได้เซอร์ไพรส์แน่ๆแล้วก็เป็นของขวัญให้แฟนๆทุกคนครับผม
เออประมาณช่วงไหนคะหนังได้
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกา
ครับผมปลายปลายพฤศจิกาโอเคครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ